ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับยามมื้อเช้านะครับของมื้อวันพุธนะครับเนาะ ครับแนวทางนะครับของท่านอาจารย์อ.เวียงจันทน์นะครับมาแล้วเด้อครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับย้ำนะครับคือเลขสูตรนะครับ ครับมื้อนี้นะครับช่วงประมาณ ช่วงบ่ายนะครับอาจารย์บอกว่าจะมีแนวทาง อ่าสายด่วนนะครับมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแนวทางสายด่วนตำลาวนะครับมานะครับ ครับรอบนี้นะครับ เป็นเลขสูตรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขสูตรของท่านอาจารย์นะครับ ครับเพิ่นให้มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับแอดก็ คุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ครับก็เลยจะมาลงแนวทางยามมื้อเช้านะครับเพราะว่าเมื่อคืน บรรยากาศนะครับฝนตกลิ้นนะครับ ก็ เลี่ยนแห้งพร้อมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เม็ดฝนนะครับตกใส่กระทบใส่หลังคานะครับมันดังแห้งนะครับก็เลย บ่อัดคลิปเนาะครับเนาะเพราะว่ามันเสียงรบกวนหลายเนาะครับ พาพี่น้องเข้าชมบรรยากาศ อ่า หลังจากฝนตกนะครับเมื่อคืนนะครับ ฟ้ายังครึ้มอยู่ได้พี่น้อง เอฟ ซี ยังจะไหม้อยู่ฝนเนาะครับเนาะ ฝนตกยามแลงนะครับเดือนสาม ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระนะครับ ข้างแรมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ รู้สึกว่าจะเป็นแรมแปดค่ำบ่หรือว่าจังไหนนะครับแอดก็ยังบ้านเบิ่งปฏิทินนะครับเนาะ ครับมื้อนี้นะครับแนวทางของท่านอาจารย์นะครับ เอา อุ่นร่างกายจักหน่อยพี่น้อง เอฟ ซี ครับ จิบกาแฟซะก่อนเนาะครับเนาะ ครับ ครับจิบกาแฟก่อน อุ่นๆซะก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าชมบรรยากาศ ไปพี่น้อง เอฟ ซี ชมบรรยากาศนะครับเนาะ แบบธรรมชาตินะครับพี่น้อง บ้านของแอดนะครับ นี่คือกาน้ำฮ้อนนะครับ <laughs> บ่มีไฟฟ้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ไฟฟ้ายังไม่มีนะครับเพราะว่าระยะทาง อ่า ไฟฟ้าสิเข้ามานะครับก็ หลายหลักอยู่เนาะครับเนาะแอดก็ ยื่นเรื่องขอไฟฟ้าแล้วนะครับแต่ว่าสิได้ยามใดเวลาใดนะครับ ก็คิดว่าภายในปีนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ต้องได้นะครับ ครับสิพาพี่น้องเฮาเดินชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์ซะก่อนนะครับจังค่อยชมแนวทางไปนำกันนะครับ ครับ ต้นไม้นะครับกำลังถือฝนนะครับจักหน่อยก็ป่งใบ ครับมดแดงนะครับไข่มดแดงก็เริ่ม สิมีไข่แล้วนะครับพี่น้องซี่บ่อึดกินเด้อพี่น้องนะครับบ้านสวนของแอดนะครับธรรมชาติ ก็คือ จักหน้อยนะครับแย่ไข่มดแดงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับเลขวิ่งนะครับตัวเดียวนะครับพี่น้อง เลขวิ่งตัวเดียวนะครับเอาเริ่มมีห้างมดแดงแล้วนะครับพี่น้อง ห้างใหญ่เด้อพี่น้องอ้อมสระ อ้อมบ่อนะครับ ไปสิพาพี่น้องเข้าส้มสวนซะก่อน ครับเพราะว่าแนวทางนะครับ ของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะ มาแค่ซี่คูนะครับพี่น้องซี่ ครับผลงานของท่านอาจารย์ก็เคยเข้ามาแต่ว่ามาหลุดแล้วช่วงนี้นะครับเนาะ ครับแอดก็จะลงแนวทางให้พี่น้องเข้าคือเก่านะครับ ไปเขาส้มสวนพริกก่อนพี่น้องสวนผักก่อน เอาบรรยากาศนะครับพี่น้อง อ้าวมาพริกถือฝนซึนเหรอ หมู่บ้านมันแห้งนะครับเนาะ หมู่บ้านแห้งนะครับ ครับพี่น้องมีแต่ผักปลอดสารทั้งนั้นนะครับ อันนี้เป็นผักสลัด เอียงซื้อเอียงล่ะแอดก็ จำซื้อบ่ได้นะครับ ครับตำลาวอเวียงจันทน์นะครับ ครับเลขวิ่งนะครับ <coughs> เพิ่นให้มานะครับ บ่แม่นตัวเดียวเด้อพี่น้องเอายัดบรรยายผิดเนาะครับเนาะสองตัวนะครับแต่ว่าเลขสี่คู่ ครับเพิ่นเฮ็ดปักหลักไว้อยู่นะครับพี่น้องที่ ปักหลักนะครับ เป็นเลขปักหลักนะครับมีอยู่สองหลักนะครับพี่น้อง แต่พี่น้องเฮาก็ต้อง บนรางไว้อยู่แล้วนะครับแนวแนวทางนะครับยังก็เกิดขึ้นได้นะครับ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วิ่งสามกับแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับงวดประจำวันที่ยี่สิบหกก็คือมื้อนี้นะครับวันพุธที่ยี่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์นะครับสองห้าหกแปดนะครับเนาะ ครับสุดจับคู่นะครับสามแปดสามเก้านะครับ สามแปดสามเก้า หนึ่งแปด แล้วก็เก้าแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่แรกอาจารย์ว่าจะให้ฟันสามตัวเดียวนะครับ ครับแต่ว่าหลักแปดนะครับก็เด่นคือกันนะครับเป็นเลยว่า สามกับแปดมานำกันนะครับรอบนี้นะครับแนวทางในเลขสูตรของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะสามกับแปดมีโอกาสมาด้วยกันนะครับ เอาผักให้ปลากินก่อนพี่น้องนี่สิ เอายังไปพูดกันเนาะพี่น้อง ครับยังไงก็เห็นอยู่แล้วล่ะแนวทางมือนี้นะครับเนาะชมบรรยากาศ แบบบ้านๆเฮาซะก่อนนะครับพี่น้อง ครับเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางไกลนะครับเพิ่นอยากเห็นบรรยากาศ บ้านๆเฮานะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแคปหน้าจอนะครับ เอาให้พี่น้องเข้าโชคหมานกันสู่คู่สู่คนสำหรับแนวทางตำลาวนะครับอ.เวียงจันทน์นะครับพี่น้อง ครับแอดก็อยากให้พี่น้องเข้าโชคเข้าหมานคือกันนะครับ ครับสิเขาสิรุดนั่นแอดก็ตามขึ้นเก่าเพราะว่าตัวเลขของท่านอาจารย์เนี่ยก็ยังมั่นใจนะครับเนาะยังมั่นใจอยู่ใน แนวทางของท่านอาจารย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพราะว่ามันบ่หลายคู่นะครับพี่น้องเขาก็สามารถเอาไปวิเคราะห์ไป อ่าไปเทียบเคียงนะครับพี่น้อง เอาไปวิเคราะห์ไปเทียบเคียงเบิ้งสำนักอื่นอาจารย์อื่นก็ได้นะครับเนาะ เอาค่ำคืนนี้เนาะครับเนาะช่วงประมาณ อ่าสองทุ่มบ่พี่น้องสิสองทุ่มยี่สิบห้านะครับ แนวทางลาว พัฒนาครับเข้ามาลุ้นกันนะครับพี่น้องซี่ว่า ตัวเลขของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะจะมาบ่นะครับ เอาให้พี่น้องเข้าสุขูสุคนโศกหมานเฮงๆปังๆลำลำรวยๆกันสุขูสุคนสวัสดีครับ